สวัสดีครับ เอาอย่างอะไรนะ สวัสดีครับ ผมปิงนะครับเอ่อหรือเทรตินหรือว่าเอ็ดเวิร์ดนะครับ แล้วแต่จะเรียกกันไป เอ่อตอนนี้ก็เป็นเวลา เอ่อตีหนึ่งห้าสิบนาทีกับการทำงานที่แสนจะยุ่งยากนี้ ซึ่งก็คืองานเอ่อวิชาอาจารย์ที่ พวกหัวอาจารย์อิสลามนะครับ เอ่อวิชาการสื่อสาร คือตอนนี้หลังจากที่ดูทาง Facebook Hi ไฟ Instagram WhatsApp เอ่อ ไลน์ ทุกคนก็ต่างจะทำไม่เป็นนะครับ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็กำลังบ่นและหัวปั่น ฉะนั้นผมในฐานะเอ็ดเวิร์ดหรือคนหล่อประจำเสกนะครับ ก็เลย สร้างคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนได้ผ่อนคลายนะครับ อ่าครับ ตอนนี้ลืมบอกไป ตอนนี้ผมอยู่หอโอ๊ตนะครับ อ่า Sirawich Pumaum เพื่อนผมเอง อ่า วันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนได้รู้จักการเซ็ตผมสไตล์เอ็ดเวิร์ดนะครับ อ่า ก่อนที่คนจะเซ็ตผมเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ก่อนหนึ่งก็คือ อันนี้ก็คือ wax นะครับ อันต่อไปก็คือเจล และสุดท้ายคือน้ำยาสีฟ้า น้ำยาไวอาก้า อะไรก็ไม่รู้ ครับ ก่อนแรกเริ่มนะครับ เราต้องชโลมแว็กเข้าไปในหัวก่อน การชโลมแว็กนะครับ ก็มีวิธีง่ายๆ คือต้องตบแว็กให้ทั่ว นะครับ เสร็จแล้วเราก็จัดทรงเข้าไปอย่างนี้ ครับ แล้วก็จัดเซตผมตามต้องการนะครับ แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหน สำหรับผมแล้วผมชอบทรงเอ็ดเวิร์ดนะครับ ครับ แล้วตอนนี้ข้างๆผมก็คือโอนนะครับ เดี๋ยวค่อยหันกล้องให้ดู แล้วก็เซตไปนะครับ เมื่อเราเซตเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องชโลมด้วยแว็กต่อ เฮ้ย เดี๋ยวครับ ผมยังไม่หล่อพอ นี่ครับ เราต้องจัดทรงประมาณนี้ แล้วแต่ แล้ว เอ่อ เรื่องการเซตผมเนี่ย ก็แล้วแต่คนจะชอบนะ จะชอบทรงไหน คลิปนี้เป็นแค่การสอนวิธีการเซตผมเท่านั้นนะครับ ต่อไปแล้วก็ใช้แว็ก เอ้ย ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ฮะ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันไหน
เนี่ย สีฟ้าๆเนี่ย
เจลเจล
อ่า ต่อไปคือเจลนะครับ เอ่อ หลายคนถามว่าทำไมใช้แว็กต้องใช้เจลอีก แว็กเนี่ยมันเหมือนเป็นพื้นฐานของการเซ็ตผมนะครับ ทั้งที่แว็กมาหลังเจลแท้ๆ พูดแล้วงงใช่ไหมครับ ผมก็งงครับ
งงเนาะ
เอ่อ เจลเนี่ย เอ่อ พูดไงอะ เจลเนี่ยทำให้ผมมันดูมันครับ เหมือนผมเปียกน้ำ ส่วนแว็กเนี่ยทำให้แบบดูเหมือนจัดทรงธรรมชาติแล้วหล่อๆ แต่ผมเนี่ยต้องการทั้งเปียกน้ำทั้งธรรมชาติครับ คือต้องการหล่อที่สุดครับ แล้วชโลมแว็กลงไป ตืดตืด อ่า
แม่งสระผมใหม่อีก
เออ ต้องสระผมใหม่อีก ไม่เป็นไร เพื่อคนดู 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 ครับ เมื่อเรา อ่า ตอนนี้ผมใช้แว็กเสร็จแล้วนะครับ โอเค เมื่อได้ทรงที่เราต้องการแล้ว นะครับ ต่อไปคือการ เขาเรียกว่าล็อกผมป่ะ ล็อกผมประมาณนั้นครับ ประมาณล็อกผมนะครับ ก็คือทำให้ผมเนี่ยมันอยู่ทรงนานๆถึงเช้านะครับ พรุ่งนี้ถ้าไป
เช้า
ถ้าไปเรียนเนี่ย แล้วเกิดเจอผมในแบบผมมันๆเยิ้มๆไม่ต้องพูดถึงนะครับ
แม่งไม่ได้สระ
ผมไม่ได้สระผมนะครับ แล้วนะครับนี่คือการล็อกนะครับ อ่า จากที่เห็นตามคลิปพี่โดมหรือพี่โคมเนี่ย เวลาล็อกเนี่ยเขาต้องใส่แว่นใช่ไหมครับ อ่า อย่างพี่โดมเนี่ยเขาชำนาญแล้วเขาไม่ต้องใส่แว่น แต่สำหรับโคมเนี่ยเขาก็ใส่แว่น ฉะนั้นวันนี้ผมจะขอเลียนแบบพี่โคมนะครับ การล็อกผมเนี่ยง่ายๆเราต้องกะปริมาณดีๆในการฉีดนะครับ ก็ฉีดลงไป เฮ้ย เตียงมันเลอะไปแล้ววะ ไม่เป็นเนี่ยเพื่อคนดู
คนดู
ครับ แค่นี้เราจะได้ผมที่สุดจะเท่ตามต้องการแล้วนะครับ เป็นไงวะ